มาออกแล้ว ขนาดนี้ ซิมิล่าเป็นตัวนำ แอร์ฟอร์สวันที่สองกบินบุรีที่สาม แอร์ฟอร์สวันที่สี่ ซิสเตอร์เจนที่ห้าต่อไปเป็นเขียวขจี อาเซนกา ขณะนี้ซิมิล่าเป็นตัวนำแอร์ฟอร์ จัดฟอร์ยูที่สอง ที่โค้งไป สามซิมิล่าเป็นตัวนำจัดฟอร์ยูที่สองกบินบุรีที่สามแอร์ฟอร์สวันที่สี่ มงคลเพชรรัตน์ที่ห้า ที่โค้งไปสิบออกทางตรงซิมิล่ายังคงเป็นตัวนำอยู่ จัดฟอร์ยูที่สอง ขณะนี้ซิมิล่าเป็นตัวนำจัดฟอร์ยูที่สอง ขณะนี้ซิมิล่าเป็นตัวนำจัดฟอร์ยูที่สองควอเตอร์แบ็กเริ่มแรงทางในขึ้นมาด้วย ขณะนี้ซิมิล่าเป็นตัวนำ มาออกแล้ว ขนาดนี้ ซิมิล่าเป็นตัวนำแอร์ฟอร์สวันที่สองกบินบุรีที่สาม แอร์ฟอร์สวันที่สี่ ซิสเตอร์เจนที่ห้าต่อไปเป็นเขียวขจี อาเซนกา ขณะนี้ซิมิล่าเป็นตัวนำแอร์ฟอร์ จัดฟอร์ยูที่สอง ที่โค้งไป สามซิมิล่าเป็นตัวนำจัดฟอร์ยูที่สองกบินบุรีที่สามแอร์ฟอร์สวันที่สี่ มงคลเพชรรัตน์ที่ห้า ที่โค้งไป สิบออกทางตรงซิมิล่ายังคงเป็นตัวนำอยู่ จัดฟอร์ยูที่สอง ขณะนี้ซิมิล่าเป็นตัวนำจัดฟอร์ยูที่สอง ขณะนี้ซิมิล่าเป็นตัวนำจัดฟอร์ยูที่สองควอเตอร์แบ็กเริ่มแรงทางในขึ้นมาด้วย ขณะนี้ซิมิล่าเป็นตัวนำ มาออกแล้ว ขนาดนี้ ซิมิล่าเป็นตัวนำแอร์ฟอร์สวันที่สองกบินบุรีที่สาม แอร์ฟอร์สวันที่สี่ ซิสเตอร์เจนที่ห้า ต่อไปเป็นเขียวขจี อาเซนกา ขณะนี้ซิมิล่าเป็นตัวนำแอร์ฟอร์ส จัดฟอร์ยูที่สอง ที่โค้งไป สามซิมิล่าเป็นตัวนำจัดฟอร์ยูที่สองกบินบุรีที่สามแอร์ฟอร์สวันที่สี่ มงคลเพชรรัตน์ที่ห้า ที่โค้งไปสิบออกทางตรงซิมิล่ายังคงเป็นตัวนำอยู่ จัดฟอร์ยูที่สอง ขณะนี้ซิมิล่าเป็นตัวนำจัดฟอร์ยูที่สอง ขณะนี้ซิมิล่าเป็นตัวนำจัดฟอร์ยูที่สองควอเตอร์แบ็กเริ่มแรงทางในขึ้นมาด้วย ขณะนี้ซิมิล่าเป็นตัวนำ
เฮ้ยจัดบอลอยู่ สู้ไม่ได้ quarterback มาแล้ว quarterback มาแล้ว quarterback มาแล้ว ตามเป้าครับตามเป้า เราไปอยู่ที่สาม เนี่ย